แอบใช้รองพื้นแน่เลยไม่ใช่ขาวจริงๆหรอกหนาวมาเอาทิชชู่มาลองถูดิให้ลูกค้าเขาดูว่าพี่อะขาวจริง
อืม
ไม่ไว้เช็ดหน้าทำไมล่ะ
<laughs>
นี่นะคะรักแร้จริงไม่ได้ใช้รองพื้นอะไรทาเลยถููเลย
นี ถู
ถูว่ามีรองพื้นหรือเปล่าเพราะว่าเขาจะคิดว่ามันเนียนจากการที่เราใช้แป้งหรือว่ารองพื้นหรือเปล่าไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคนขาวจริงแล้วก็สามารถลดเหงื่อลดกลิ่นได้จริงๆนะคะรักแร้อีฟตัวนี้นะคะช่วยทำให้ขาวกระจ่างใสไม่พอมันช่วยลดเหงื่อแล้วก็ลดกลิ่นด้วยเพราะว่าตัวนี้นะเราใช้นวัตกรรมสารใส่สารสกัดที่สามารถช่วยลดเหงื่อนะคะพอลดเหงื่อปุ๊บเหงื่อกับเชื้อมันไม่ค่อยเจอกันมันเลยสามารถที่จะลดกลิ่นได้ด้วยนะคะทุกคนรีวิวเยอะมากไม่ต้องเชื่อจ๋าก็ได้ลองด้วยตัวเองค่ะ1กระปุกนะคะปกติราคา390รวมส่งมาอยู่ที่440วันนี้มีโปรพิเศษนะคะลดราคาตั้งแต่ชิ้นแรกทุกตัวเหลือเพียงแค่350ส่งฟรีด้วยโปรนี้เป็นโปรพิเศษ
โอ้โห
Payday Eve นะคะยังไม่พอยิ่งซื้อยิ่งคุ้มนะลดเยอะมากตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่12ธันวาคมนี้ใครที่ซื้อสินค้า Eve ครบ 3,000 บาทคุณมีสิทธิ์ที่จะซื้อสินค้าได้ใน rate ราคาตัวแทน Eve ไปเลยโดยที่ไม่ต้องสต็อกแล้วก็ไม่ต้องรักษายอดด้วยเหลือเท่าไหร่วะ
อืม
290จ้ะ
วู้ฮู้